สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำปาท่องโก๋กันนะคะ วันนี้ได้สูตรมาจากครัวรักยิ้มนะคะของไทย ใครอยากดูต้นฉบับก็สามารถไปดูได้เลยนะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากน้ำนะ น้ำเนี่ยค่ะ ครึ่งถ้วยตวง ไข่ทั้งฟองนะคะ ตีเบอร์สอง ครึ่งฟอง ใส่ลงไป เราจะผสมในส่วนผสมของของเหลวก่อนนะคะ นมค่ะ สามช้อนโต๊ะ นมจืด น้ำมันพืชนะคะ มีนาใช้น้ำมันดอกทานตะวัน หนึ่งช้อนโต๊ะ เท่านี้เอง เสร็จเรียบร้อย คนทุกอย่างให้เข้ากัน แบบนี้ มาในส่วนของแป้งนะคะ ทำเร็วๆ แป้งเนี่ยจะใช้เป็นแป้งขนมปังก็ได้ หรือว่าเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ ใช้ไปสองถ้วยตวง วันนี้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ แล้วก็ผงฟูค่ะ ส่วนผสมเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ รายละเอียดเนาะ เกลือ เกลือเนี่ยใช้แค่เศษหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ยีสต์ เดี๋ยวเราจะคนนะคะ ในส่วนผสมของของแห้ง ให้เข้ากันก่อน วันนี้มีนาใช้เป็น Instant Dry Yeast นะคะ ถ้าใช้ Instant Dry Yeast เนี่ยเขาจะผสมกับแป้งได้เลย แต่ว่าถ้าใครเป็นใช้เป็น Active Active Dry Yeast นะคะ ก็ผสมกับน้ำก่อนนะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะเทในส่วนผสมของของเหลวลงไป ค่อยๆเท ดูง่ายไหม ดูง่ายใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ ต้มโจ๊กรอไว้ละ อ่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวพูดถึงตัวนี้ก่อน มีหลายท่านถาม ตัวนี้ค่ะมันจะเป็นชุดห้าอัน แต่ว่าสีเนี่ยเขาจะอ่อนกว่าของมีนา ที่อยู่ที่ไทยเนี่ยค่ะ ทั้งชุดเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ บาท จะมีค่าส่งอีก สามสิบ บาท ถ้าใครสนใจนะคะ inbox ไปได้เลย แต่ว่าสีเนี่ย สีเขาจะอ่อนกว่านะ เพราะมันจะเป็นล็อต มันจะเป็นรุ่นๆไปค่ะ ตัวนี้มีส่งไปที่ไทยเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเผื่อใครอยากได้ เราก็ รวบๆค่ะ ให้เขาเข้ากัน ถ้าแป้งติดมือมากนะคะ สามารถเติมแป้งเพิ่มได้นะ แป้งนะคะ สรุปให้นะ ใช้สองถ้วยตวงกับอีกสองช้อนโต๊ะ มันอยู่ที่ว่า เรา ตวงแป้งแน่น ตวงแป้งไม่แน่น ถ้าใครตวงแป้งแน่น ใช้แค่สองถ้วยตวง นวดนิดนึงนะคะ นวดแค่ให้แป้งแบบเขาเนียนอะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พักแป้งค่ะ ครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะจ้ะ อ่ะ เรียบร้อย พักแป้งสามสิบนาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ โรยแป้ง แบบนี้นะคะ โรยนิดนึง แล้วเราก็รีด ตามสูตรก็มาแบบนี้นะ Not bad. นั่นนี่ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ทาน้ำหรือสเปรย์น้ำก็ได้ น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ให้ทั่วแผ่น ไม่ต้องถาม ว่าทาทำไม ทำตามสูตรเขาไป แล้วเราก็พับ แบบนี้ พับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ พักแป้งค่ะ ไว้สิบนาที หลังจากสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็มารีดเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะรีดนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องโรยแป้งนิดนึงก่อน รีดเหมือนเดิมค่ะ แหม หน้า หน้าเอามาทำเดนิส แล้วก็ทาน้ำเหมือนเดิมค่ะ น้ำเปล่าธรรมดา ใครจะสเปรย์ก็ได้นะ แล้วก็พับเหมือนเดิม คราวนี้เราจะทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ครั้งสุดท้ายละ แล้วเดี๋ยวเราก็ทอดได้เลยค่ะ พักแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตัดตามขนาดที่เราจะทอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ขึ้นอยู่กับขนาดของกระทะนะ วันนี้มีนาขโมยกระทะลูกชายมาอีกแล้วค่ะ มีนาเอากระทะที่ลูกชายชอบเอาไปต้มมาม่าเอามาทอดของอีกแล้ว เพราะว่าใบมันลึกดี ไม่เปลืองน้ำมัน นี่นะคะ เราก็รีดนิดนึง แค่นี้เอง แล้วเราก็ตัดชิ้นขนาดที่เราต้องการ แบ่งเป็นสามเลยนะ แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการ ก็ตัด แตะน้ำอันเว้นอันนะคะ แล้วก็ทอดเลยค่ะ ตั้งไฟ ตั้งน้ำมัน แล้วเราก็จะทอดเลย ไปค่ะ ทอดด้วยน้ำมันร้อนๆนะคะ กระทะตัวเนี้ยมันร้อนช้ามาก ซึ่งยังกะไม่ถูก ไม่เหมือนกระทะแบบกระทะตัวเก่าอะที่มันเป็นหินแกรนิตนะคะ แต่ว่าตัวนั้นมันตื้นไปนิดนึง มีนาก็เลยเอาตัวของลูกเนี่ยมาทอดแทนเราก็จะได้ <laughs> ปาท่องโก๋เบี้ยว กลับด้านค่ะ ได้เรานี่ ปาท่องโก๋เนี่ยค่ะ เราจะพักแป้งนานกว่านี้ก็ได้นะคะ พักแป้งในตู้เย็นได้นานถึงประมาณแปดชั่วโมงนะ หรือหนึ่งคืน เอาออกมามันจะแบบ มันจะนุ่ม มันจะเหนียวกว่านี้ ปาท่องโก๋ยิ่งพักแป้งนานยิ่งอร่อยนะคะ แต่เอาแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยค่ะ